แค่อยากให้รู้ว่าตั้งใจทำสักเพียงใด เคสนี้นะครับ คนไข้มีปัญหาเกี่ยวกับขมับหน้าแก้มร่องแก้มนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ คนไข้อยากเสริมโหงวเฮ้งด้วยนะครับ
ทำให้สวยขึ้นเพื่อไปประกอบอาชีพและอีกอย่างเป็นคนหน้า
ครับ
หน้าตอบอะค่ะโอเคค่ะอยากอยากอยากทำให้หน้าแบบดูเด็กขึ้นอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
ดูเด็กขึ้น
ค่ะ
เนาะอ่ะทีนี้ตรงไหนที่หนูว่ามันตอบบ้าง
โอเคค่ะอ่าโดยส่วนตัวก็คือคิดว่าใต้ตาเป็นคนตาลึกแล้วก็แก้มค่ะแก้มและขมับ
แก้มขมับเนาะ
ค่ะ
แก้มขมับเนาะที่ที่ที่นี่เนาะหน้าผากเอาด้วยไหมหน้าผาก
ค่ะ หน้าผากก็เอาด้วยแล้วแต่
เอาเอานิดเดียวเนาะนิดเดียวนะเสริมโหงวเฮ้งนิดนึงเนาะโอเคครับอ่ะสวัสดีครับน้องคนสวยน้องคนสวยตรวจงานได้เลยดูกระจกนะครับคนไข้เอาแบบเอาแบบเติมพอดีก่อนนะลูกอ่ะเป็นยังไงบ้างสามจุดหนึ่งสองสามเป็นยังไงบ้างดีขึ้นไหม
ค่ะ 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 ค่ะดีขึ้นค่ะ
อ่ะเปลี่ยนไหมลูก
เปลี่ยนค่ะ
เปลี่ยนดูเนาะ
ค่ะ
ชอบไหม
ชอบค่ะ
เอาตรงไหนเพิ่มอีกไหม
อ่าเหมือนเมื่อกี้ที่คุณหมอแนะนำค่ะตามที่คุณหมอแนะนำเลยค่ะ
ใช่ ใช่อ่ะพี่ขอแนะนำตรงร่องแก้มฝั่งนี้เพิ่มนะกับข้างนี้ฝั่งเพิ่ม
ค่ะ ค่ะ
ให้เติมให้เหมือนข้างนี้เลยนะ
ใช่ค่ะ
โอเคเอาตรงไหนเพิ่มอีกไหมเอาตามที่พี่บอกเนาะ
เอาตามที่คุณหมอบอกค่ะ
โอเคเคสนี้คนไข้เอาแบบเติมพอดีนะครับอนาคตสวยแล้วมา follow up ด้วยนะครับเพราะอยู่มาเลเซียเนาะนะครับอ่ะมองกล้องให้พี่นิดนึงรูเข็มจะนิดเดียวจริงๆนะครับ
ค่ะ